แต่คนลุ้นเรื่องแบบละครยาวของพี่คุณ
ละครยาวอะฮะ
อืม
ละครยาวคือละครอะไรครับ
เป็นแบบ
<chuckles> เป็นแบบว่าทีวีดราม่าที่แบบว่ามันจะเป็นยาวหน่อยหลาย EP หน่อยอะไรเงี้ย
หลาย EP หลาย
อ๋อ
ๆ EP ต่อ
ใช่
อ๋อก็
กันเลย
แล้วแต่ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามานะผมก็คงจะเลือกตามบทเรื่องตามสคริปต์ดีกว่าเพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันมีคุณภาพ
เออ เออ อืม
สำหรับผม
อืม
แล้วก็มีความหมายสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลือกทำในชิ้นงานผลงานที่
อะฮะ
ผมเรียนรู้จากมันได้
อา
ดีกว่าไม่ใช่แบบ เป็นบทง่ายๆที่แบบ
อา
ทำไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
กับ next level ที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำยังมันยังมีอีกหลายอย่าง
เออ อืม
ยังเหลืออะไรบ้างเอ่ย
โอ้ยผมว่าการแสดงเรื่องในด้านการแสดงผมยังเป็นเด็กใหม่อยู่อะเพราะว่าก็
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้มีผลงานการแสดงมามากมายขนาดนั้น
อืม
ก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยากจะทำให้ดีที่สุดทุกๆเรื่องอะครับ
อืม ปีนี้แสดงว่าพี่คุณก็จะโฟกัสเรื่องการแสดงเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ก็คงจะหนักไปทางการแสดงเพราะว่าอ่ะเพื่อนๆวง 2PM ก็ค่อนข้างแต่ละคนก็ค่อนข้างยุ่งใน schedule ของเขาเองนะครับผมแต่ก็ยังต้องคุยกันไปเรื่อยๆว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
อืม busy กันเนาะอืม Comeback เหรอคะ
อ่า
comeback ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
อา
อันนี้ ยังแค่คุยกันเฉยๆ
อ
ค่ะ
ใช่เพราะทุกคนก็ตารางงานเต็มกันไปหมดเลย
า เออแต่ว่าก็มีพยายามแบบบิลด์กันอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
โอ้ยแน่นอนเราคุยกันอยู่ตลอดว่าแบบ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่ดี
อ่า
อืม
ทุกคนพร้อมคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ก็เรามาคุยกันแล้วก็
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องถ้าจะคอนเสิร์ตเดือนปีหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้เลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะยุ่งกันก็ต้องจัดตารางการซ้อม
เออ เออ เออ
การหาฮอลการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้
เออ
กับเรื่องคอนเสิร์ตมันต้องเตรียมตัวยาวพอสมควรใช่
เออ
มากครับ
ไหมพี่
ยิ่งช่วงนี้มันพอโควิดมันคลายตัวแล้วเนี่ยคนก็แบบรุมกันจองพวก concert hall อะไรพวกเนี้ยครับก็จะหา
ค่ะ
concert hall ยากหน่อย
แต่พี่คุณพูดแบบนี้เดี๋ยวหลายคนก็คือคาดหวังแล้วนะว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนอะไรแบบนี้
อืมๆ <chuckles> ถอนหายใจเลยค่ะ
<sighs> ก็ไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับผมแต่ว่าพวกเราก็รู้แหละว่าแฟนๆก็คิดถึงพวกเราแล้วเราก็คิดถึงแฟนๆแฟนๆอยากไปยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะก็เราก็พยายามหาโอกาสกันให้มากที่สุดนะครับที่จะได้เจอกัน
เออ อืม อือๆ อืม
<laughs> นิชคุณค่ะมันจะมีก่อนหน้านี้ค่ะจะมีคนเอาภาพที่ไปออกรายการว่ายน้ำที่แม่น้ำฮันออกมา
ข้ามแม่น้ำฮันอืม
เราได้เห็นบ้างไหมคะ
กลับมา rerun อีกรอบหนึ่ง
จริงๆผมก็ไม่ได้รู้ข่าวลึกขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็
อืม
ในใจผมก็คือเป็นแฟนคลับพี่โตโน่อยู่แล้วเพราะว่าพี่โตโน่เขาทั้งคือทำงานช่วยสังคมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างเงี้ยผมก็แล้วเขาก็มาว่ายน้ำแล้วอยู่ดี
อืม อาๆ ค่ะ
คือผมเช็ค Twitter อยู่ดีก็แบบ
เด้งขึ้นมา
ก็มีคลิปที่ผมว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทำไมมีภาพตัว
เออ
มีคนแบบโจมตีกันไปโจมตีกันมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อาๆๆ
ค่ะ
แบบ 100%ผมก็เลย
เออ
ก็ผมก็อยู่ห่างๆดีกว่าแต่ก็ไม่ผมก็คิดว่าพี่โตโน่เขาก็พยายามทำดีเพื่อสังคมของเขาอะ
เออ เออ ตกใจไหมพี่คุณที่พอมันกลายเป็นโยง
อยู่ๆก็มี
อยู่ดีมันเกิดขึ้นมาได้
เป็นเรื่องของ
โยง
ยังไง
ประเด็น drama อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามาถึง
ตกใจไหมเหรอคือ ก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แบบ ทำไมอีกแล้ว
ทำเออ
ทำไมอีกแล้วคือ ผมก็ชื่นชมที่พี่เขาพยายาม ทำดีเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอเอามาโยงกับผมแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่ง
อืม
ปะทะกันแล้วแบบ มันก็ไม่เกิดอะไรที่มันดี
อืม
ก็เลยแบบ ผมก็อยู่เงียบๆของผมดีกว่าใคร
อืม
เดี๋ยวมันก็ซาลงไปเองแล้วก็ถ้าผมออกมาพูดอะไรถ้ามีใครถ้าพี่
เออ
มีฝั่งไหนออกมาพูดอะไรด้วยตัวเองอย่างเงี้ยมันจะทำให้ยิ่งสถานการณ์แย่ลง
อืม อืม อืม
ผมก็เลย ก็
ค่ะ
ซึ่งเราก็ค่อนข้างไม่สบายใจ
อยู่เงียบๆไม่สบายใจไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืมอืม
รายการมันผ่านมา7 ปีแล้วอะพี่แล้วแบบอยู่ดีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่
นานแล้วเนอะอืม
ได้มาในทางที่มันดี 100%
เป็นเนกาทีฟอืม
เขาอาจจะคิดว่าฉันอยากจะพูดอย่างนี้สำหรับศิลปินของฉันนะแต่มันไปกระทบคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
มันก็คือพอกระทบเขาเขาก็มากระทบผมอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็
เออ
ไม่มีอะไรที่มันดีต่อใครเลยเหมือนกับที่ผมเคยสัมภาษณ์มาก่อนถ้าไม่มีอะไรดีจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามันคือไม่ก็อยู่เฉยๆไปเถอะ
อืม อืมอืม เออ ต่างคนต่างอยู่อืม
ใช่ก็แบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำสิ่งที่ดี
อืมอืม อืม
อีกด้วยซ้ำแล้วก็คือไป
อืม
นะผมก็
อืมสำหรับพี่คุณอืม
ขอให้ทุกคน นะรักกันนะเนาะรักกันดีกว่าคนไทยรักกันดีกว่านะครับเนาะ
เออ รักกันดีกว่าเนาะ เออ สำหรับพี่คุณเองแบบว่า ภูมิต้านทานในการรับเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยเรารับได้มากแค่ไหนคะเวลาเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยค่ะ
ก็ ถ้าผมทำอะไรผิดจริงๆผมก็แค่ขอมาขอโทษ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาหรือว่าโดนใครด่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่ผม
อืม
ก็รู้ว่าผมเป็นใคร
เออ
ผมมีชีวิตมายังไงแล้วผมมีชีวิตประจำวันเป็นยังไงแล้วผมคือก็ผมก็เป็นผมก็ไม่
อืม
สั่นสะเทือนกับเรื่องพวกนี้ครับผมเพราะว่า
เออ
อย่างที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาการเป็นดาราสำหรับผมเนี่ยเป็นแค่อาชีพอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่ผม นะ โชคดีที่ได้มายืนอยู่จุดนี้ผมยืนอยู่บนเวทีทำให้ คนหลายคนมีความสุขด้วยการที่ผมขึ้นมาบนเวทีพูดคุย
อืม อืม
นั่นคือเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับการเป็นดาราของผมแล้วแต่ผมเอามันแค่เป็นอาชีพหนึ่งที่ผมประกอบ
อืม อืม
แต่พอเนี่ยพอผม bye bye ปุ๊บสวัสดีครับปุ๊บกลับไปบ้านปุ๊บผมก็เป็นแค่
เออ ไม่ใช่คุณธรรมดาอืม
มนุษย์คนหนึ่งที่ อาจจะโดนด่าอาจจะโดนว่าอะไรแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายก็
อืม อืม
เนาะ
อืม
รักกันดีกว่าใช่ไหมฮะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะพี่คุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
เนาะ ขอบมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ